Welcome back to the Global Fight Champion Challenge, our sixth bout tonight at 53 kilograms. Introducing our blue corner coming from Mae Hong Son province. He training out of Seri Pu Pisit Gym with professional records of 50 fights and 35 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Petdam Seri Pu Pisit Gym.
TheGlobalFight.
Ladies and gentlemen, welcoming your blue corner, coming from Mae Hong Son province, training out of Seri Pu Pisit Gym in Chiang Mai. Put your hands together for Petdam Seri Pu Pisit Gym. And his opponent in the red corner coming from Phichit province. He training out of Sor Thep Star Gym with professional records of 31 fights and 23 victories. Ladies and gentlemen, please welcome นฤพล สอเทพสตาร์
TheGlobalFight.
And entering the ring right now is your red corner, coming from Phichit province, training out of Sor Thep Star Gym. Let's hear for นฤพล สอเทพสตาร์
เอาละครับทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าแชมป์ในรุ่นพิกัด 74 กิโลกรัมเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชครับจอมพลป.บูรพาต้องติดตามกันต่อแล้วครับว่าครั้งต่อไปการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของจอมพลจะเจอกับใคร และจะป้องกันแชมป์ไปได้นานแค่ไหนครับอดใจรอกันต่อไปเลยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังติดตามผ่านทางออนไลน์ของ Max มวยไทยครับทั้ง Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App ในคู่ที่ 6 ของรายการครับนฤพล ส.เทพสตาร์ในมุมแดงครับนักชกจากพิจิตรเจอกับเพชรดำเสรีผู้พิสิทธิ์ยิมครับนักชกจากแม่ฮ่องสอนในรุ่นพิกัด 53 กิโลกรัมครับ
นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรดำเสรีผู้พิสิทธิ์ยิมครับชื่อจริงชื่อนายจีรศักดิ์ทรงอาจหาร จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับปัจจุบันในวัย 23 ปีครับส่วนสูง 160 เซนติเมตรครับสถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 35 เสมอ 1 แพ้ 14 ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเสรีผู้พิสิทธิ์ยิมในจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีโอโมเล็กเสรีผู้พิสิทธิ์ยิมครับเป็นผู้ฝึกสอน มีคุณเสรีผู้พิสิทธิ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับนฤพล สอเทพสตาร์ชื่อจริงชื่อนายวรพลชูวงศ์จากอำเภอโพทะเลครับจากจังหวัดพิจิตรปัจจุบันในวัย 20 ปีครับส่วนสูง 165 เซนติเมตรสถิติการชกที่ผ่านมาครับชนะ 23 แพ้ 8 ครั้ง ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเทพสตาร์มีตะเภาทองสิทธิ์เจสายลุงครับเป็นผู้ฝึกสอน มีคุณสุเทพเสือดำครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
เอาละครับนี่แหละครับมุมแดงครับตาเภาทองครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับนฤพล เพิ่งมาโชว์ฟอร์ม แพ้น็อกให้กับเพชรพัทยาเพชรอาศิระไปอย่างน่าเสียดายครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากภาคเหนือด้วยกันครับแม่ฮ่องสอนกับพิจิตรครับ แดงพิจิตรน้ำเงินแม่ฮ่องสอนนะครับเอาละครับยกที่1เตี้ยกว่าหน่อยครับทางด้านเพชรดำ
มาโชว์ฟอร์มเอาไว้แล้วครับสำหรับทางด้านเพชรดำครับอุ้ยเจอปักศอกซ้ายครับ วงในไล่แขน พยายามจะกดคอครับ อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบครับ
นะครับขยับเล่นงานไปที่พับในครับ เจอแข้งขวาของนฤพล พยายามจะโต้ทีต่อทีแล้วครับเพชรดำ
ดูจังหวะการขยับเข้าหาครับยืนมวยสองแข้งสองกาครับทางด้านเพชรดำ ขยับ นฤพลโยกหาจังหวะขยับยึกยักครับออกแข้งขวา
ครับดึงจังหวะได้แล้วครับ ทางด้านนฤพล ลอยกว่าต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วครับช่วงชกแกยาวกว่าเพชรดำครับจิ้มด้วยซ้ายเจอเพชรดำคืนด้วยขวาครับ แม่กระทิ้งด้วยกำปั้นเลยครับเพชรดำ จับจังหวะกันอยู่กลางเวทีครับ ชิงจังหวะก่อนครับธนาเพชรดำเอาละครับเจอกระแทกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งครับ
ขยับเข้าหาเพชรดำ ดูจังหวะการวางแข้งของนฤพลครับ สายคอยรบกวนวงในจับได้ พยายามจะทำเหลี่ยมของตัวเองครับโดนเพชรดำชิงตีไปก่อนแล้วครับ
รวบแขนกดแขนเอาไว้นะครับดาหน้าเข้าหาก่อนครับสำหรับทางด้านเพชรดำ ออกมาตั้งเกมอีกทีครับ เดินหน้าเข้าหา ซ้ายวัดระยะต่อครับ และเล่นงานฐานะโอ้โหเจอสวนครับ แม่เพชรดำลงล่างแต่เจอแข้งขวาอัดเข้าลำตัวคืนเลยครับ ครับขวาอีกครั้งครับของทางด้านนฤพลดึงได้จิ้มด้วยขวาอีกที มีหลวมมีหลุดครับเพราะว่าเล็กกว่าต้องลงทุนนะครับทางด้านเพชรดำ
เอาแล้วกลายเป็นนฤพลนี่ขยับเข้าหาครับเพชรดำพยายามจะสวนด้วยหมัดและแข้งครับวงใน ลูดไล่แขนมายังแต่งตัวกันอยู่ครับยังตีไม่ถนัดครับนาทีนี้แยกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับ
นี่แหละครับเหวี่ยงเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านเพชรดำเล่นงานไปที่ช่วงล่าง ต้องลงทุนเลยครับนี่ครับรับก่อนพยายามจะผ่อนคืนที่หลังครับ
จะไปล้อเลียนล้อเล่นไม่ได้ครับรับเยอะๆสะสมไปยางจะรั่วยางจะซึมหรือเปล่าครับทางด้านนฤพล ขยับเจาะยางอีกแล้วครับ
นะครับกระแทกซ้ายครับ แต่โดนคืนครับ พยายามจะจับในฟันด้วยศอกเล่นงานฐานล่างต่อครับเพชรดำย้ำเข้ามาเหนือหัวเข่าบริเวณทางด้านซ้ายครับของทางด้านนฤพล ครับเพชรดำฟันศอกขวาแล้วเข้าในโกดแขนรวบเอาไว้ นฤพลกระชากมาตีด้วยขวาครับ มันพยายามจะเขี่ยล่างให้เสียจังหวะก่อนครับแล้วตีด้วยซ้ายอีกทีเล่นงานไปที่บริเวณด้านหลังครับของเพชรดำ
เพชรดำไม่สนครับขยับเข้าหา นฤพลขยับชิงเดินก่อนครับ เดินเบียดครับ วงในไล่แขนกันอยู่ครับเพชรดำตีหมดยกที่หนึ่ง
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่ 6 ของรายการรุ่นพิกัด 53 กิโลกรัมครับ ทางด้านมุมน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ก็นั่นก็คือเพชรดำเสรีภู่พิสิฐยิมครับส่วนมุมแดงนี่ก็คือทางด้านนฤพลสอเทพสตาร์จากพิจิตร ทิ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามาครับ ใช้ซ้ายหน้าให้เป็นประโยชน์เลยครับด้วยความยาวของเขาครับจังหวะกระแทกจังหวะฟันดูครับกระแทกแล้ววางแข้งครับ แล้วนี่ครับจังหวะแลกกันครับ ทางด้านเพชรดำลงล่างแต่เจอแข้งขวาอัดเข้าเต็มลำตัว ยกที่ 2 ครับ เกมน่าจะเปิดมากขึ้นแล้วครับทีมงานทั้งสองฝ่ายพยายามจะให้เปิดเครื่องดาหน้าเข้าหากันครับ
พยายามจะขยับเข้าหาเลยครับเพชรดำเตะขาต่อยางขว้างกระจกครับ นี่ครับ หมัดซ้ายคอยรบกวนเนี่ยครับทำลายจังหวะไปเรื่อยครับนฤพลวงในขวางหน้าตั้งแต่งตัวเยอะไปหรือเปล่าครับ
นะครับนี่แหละครับความขยันอยู่ที่ทางด้านเพชรดำแล้วครับ ล็อกล่างไว้ก่อนครับแม่ไม่ยอมให้ตีครับ โอ้โหดื้อจริงๆครับเจ้าเพชรดำ
แย่ด้วยกำปั้นซ้ายกำปั้นขวาวงใน ไล่แขนอยู่แล้วเสียบด้วยซ้ายครับ นี่ครับเอาความถี่เข้าสู้เลยครับ
เอาละครับเด้งซ้ายเข้ามา นฤพลขวางหน้าป้ายเอาไว้ครับกระชากไม่ลงแต่แทงได้ครับเอาละครับเจอแข้งขวาของธนาเพชรดำสวนคืน ต้องบี้แล้วครับทางด้านนฤพล ขวางอีกทีเสียบ ฟันด้วยซ้าย แล้วล็อกล่างเอาไว้ตีด้วยขวาอีกทีครับ เอาละครับแยกครับแยก
พยายามจะเปิดเกมเข้าหาครับนฤพลเจอเจาะยางอีกแล้วครับโต้ด้วยแข้งขวาขยับ เล่นงานบริเวณฐานล่างครับเอากำปั้นมาแจมวงในจับได้พยายามตี
ตอนนี้ทางด้านเพชรดำเนี่ยรวบแขนของนฤพลเอาไว้ได้หมดแล้วครับอยู่ที่อาวุธแล้วครับหลังจากนั้นเอาละครับขวางเอาไว้ถอดออกมาก่อนครับทางด้านเพชรดำ เอาละครับแม่หายใจทางปากเลยครับนฤพล
อย่ายุบอย่าย่นครับ เอาละครับจะมีนาทีทองครับทางด้านเพชรดำขยับเข้าหา นฤพลพยายามจะขยับเบียดหัวด้วยแข้งขวา
โดนแล้วหาจังหวะโต้ไม่ทันครับเอาละครับจับในอีกทีล็อกด้วยซ้าย ลากมานฤพลตีก่อนครับ แล้วตีอีกทีครับนฤพล มากกว่าจะมาครับเริ่มช้าลงไปเหมือนกันครับเพชรดำ ใช้พละกำลังไปเยอะครับในช่วงต้นวางด้วยแข้งเกี่ยวได้นฤพลทิ้งด้วยหมัด แล้วล็อกเลยครับล็อกแล้วตี เอาละครับยังเถียงได้อยู่ครับเพชรดำ แต่ดูครับในช่วงปลายมันไม่ชัดล่ะครับ เอาละครับเพชรดำเดินหน้าเข้ามา นฤพลปักหลักรอครับ ขวาหลุดเจอซ้าย แล้วขยับหลอกมายังไม่คมเลยครับธนาเพชรดำกล้ากล้ากลัวกลัวแบบนี้นี่แหละครับโอ้สองจิตสองใจโดนเลยครับแล้วเสียบทันทีครับนฤพล เพชรดำกระชากเท เอาละครับ ช่วงโค้งสุดท้ายครับของยกที่2
เพชรดำโอ้ยเตะถอดลากหลังโกนครับลูกนี้ครับล้มทั้งยืนเลยครับ เริ่มหายใจแรงเหมือนกันครับทางด้านนฤพลเพชรดำปักศอกซ้าย โอ้ยเตะเจาะยางสับศอกขวา มาก็มาเป็นชุดครับ ตั้งหลักตั้งลำได้นะนฤพล พยายามจะรัดใต้ปีกครับ
เวลามาเนี่ยแกมาน่ากลัวนะครับทางด้านเพชรดำ เอาละครับนฤพลเดินจี้เข้ามาเพชรดำพยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วหมดยกซะก่อนครับพักกันครู่เดียว
The Global Fight.
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับคู่ที่6ของรายการเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ นักชกจากภาคเหนือด้วยกันครับนฤพล ส.เทพสตาร์ในมุมแดงครับจากพิจิตรส่วนน้ำเงินครับเพชรดำเสรีภู่พิสิฐยิมครับนักชกจากแม่ฮ่องสอนในมุมน้ำเงิน นี่ครับทิ้งขวาเข้ามาโดนปลายหมัดครับ แล้วขวางหน้าเลยครับนฤพลกระชากมาตีครับ โอ้โหดูครับพยายามจะใช้หลักใช้เหลี่ยมครับแต่ว่าลูกตื้อครับอยู่ที่ทางด้านนักชกจากแม่ฮ่องสอน ในมุมน้ำเงินเลยครับเอาละครับ3นาทีสุดท้าย
3 นาทีแห่งการหาผู้ชนะครับ ยกที่3เริ่มครับเปิดเกมมานฤพลชิงเดินก่อนเลยครับเสียบด้วยซ้ายวงใน จับได้ไล่แขนอยู่แล้วตีด้วยซ้ายเนี่ยครับ
เอาละครับ แยกครับแยก ใครดีใครอยู่ใครฟิตซ้อมมาเปรี้ยกว่าเอ้าแม่โดนสวนด้วยกับปั้นขวาครับแล้วเติมเลยครับทางด้านเพชรดำใช้หมัดขู่แล้วครับนี่ครับแล้วล็อกล่างซอยไปเรื่อยครับเหน็บไปเหน็บมาครับ
เอาละครับพยายามจะเอาความถี่เข้ามาสู้ครับ เบียดเข้าหา มีอะไรงัดออกมาหมดแล้วครับนี่ครับเน้นบริเวณลำตัวต่อยเป้าใหญ่ก่อนครับ
โอ้ต่อยเป้าใหญ่ได้น่ากลัวครับแต่ว่าดูครับล็อกมาพยายามจะหัก แม่แต่ตัวลอยกว่าครับทางด้านนฤพลไม่ลงครับ เอาละครับ ต้องเข็นออกมาให้หมดนะเหลือบมองเวลาครับทางด้านนฤพลทิ้งด้วยขวาโอ้ยเอาโดนแล้วครับมีอาการแล้วครับทางด้านนฤพล แม่พอโดนลำตัวแยกเขี้ยวเลยครับ
เอาละครับโดนใบหน้ายังพอทนครับ นี่ครับเน้นบริเวณเบ้าใหญ่อีกแล้วครับทางด้านเพชรดำ เพชรดำต้องเดินให้ตลอดครับ
โดนลำตัวแล้วกระอักกระอ่วมครับ โอ้โหแต่ว่าเพชรดำยังเติมไม่ได้นะครับมาครับตีด้วยซ้ายก่อนครับนฤพล เพชรดำรวบเอาไว้ แยกมาครับแยกมา น่าจะเห็นช่องน่าจะเห็นอะไรดีๆแล้วครับเพชรดำมาครับทิ้งด้วยศอกขวา ลัดล่างเอาไว้ตีตี นี่ครับยืนนิ่งเลยครับทางด้านนฤพล
เอาครับไปเหลือบมองเวลานิดเดียวครับเพชรดำเร่งใหญ่เลยครับ พยายามจะสาวกำปั้นใส่ครับอุ้ยเจอบวกเจอส่วนเหมือนกันครับ
เอาละครับจับล่างตีซอยเข้ามาโอ้โหตอนนี้เรี่ยวแรงของทางด้านนฤพลมีปัญหาครับ
อ
เอาละครับ
ยู่ที่เพชรดำครับ จะเร่งได้ตลอดแค่ไหนครับ พยายามจะขยับเข้ามา
ขวาซัดลำตัวครับเสียบด้วยซ้ายอีกที กระชากมาเทเลยครับ โอ้โหเทกระจาดทิ้งลงไปครับทางด้านเพชรดำ แยกครับแยก เหลือบมองทีมงานขอความช่วยเหลือหรือเปล่าครับทางด้านนฤพลเจอเพชรดำเปิดเกมบุกขนาดนี้ครับ ล็อกล่างไว้เสียบด้วยขวาเพชรดำคืนด้วยซ้ายแล้วตั้งกำแพง เอาละครับ โค้งสุดท้ายครับ40 วินาที
พยายามจะหืดเดินอีกครั้งครับนฤพล เพชรดำดันเข้าเชือก วงใน ดันและดันไม่สุดนี่ครับเจอกำแพงหน้าของทางด้านนฤพลครับ
โอ้แต่นี่ครับพอเจอรัดเจอมัดเจอฟัดนี่มีปัญหาเหมือนกันเอาละครับ หมัดตัดลำตัวหายไปแล้วครับธนาเพชรดำ เตะขวาเข้ามา น่าดึงได้วางด้วยซ้ายแล้วรวบในตี เอาละครับ โอ้โหวัดหัวใจแล้วครับตอนนี้ ในช่วงโค้งสุดท้ายครับ วางมาคืนพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับแล้วครบ3ยกเรียบร้อยครับ คู่ที่6ของรายการในรุ่นพิกัด53 กิโลกรัม ระหว่างทางด้านนฤพล ส.เทพสตาร์จากพิจิตรครับ กับเพชรดำเสรีภู่พิสิฐยิมนักชกจากแม่ฮ่องสอน โอ้โห ใส่กันไม่ยั้งครับ เดี๋ยวต้องดูจังหวะนี้ครับขวาตรงของเพชรดำ แล้วพยายามจะแยกออกมาแกมีหมัดอัดลำตัวครับ โอ้ง้างครับแล้วจิ้มลำตัวอู้ยออกอาการครับแต่กล่อมไม่ลงนี่แหละครับ ล่างและสลับบนครับ แต่ดูครับในช่วงปลายยกเจอทางด้านนฤพลแกคว้าตีเอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
Alright, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android.
Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, นฤพล สอเทพสตาร์.